ครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็น เบ็ดคันไม้ไผ่ นะครับผมทั้งหมด30 หลังนะครับแต่ว่าเหยื่อก็คือจะวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นไส้เดือนนะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็คืออยากจะได้ปลาช่อนนะครับเพราะว่าใช้เหยื่อพวกอกไก่พวกอะไรเงี้ยคือเป็นปลาไหล ไม่ได้ปลาช่อนเลยนะครับวันนี้ก็จะมาตามหาปลาช่อนนะครับดูซิว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับเบ็ด30หลังเหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมลงมาประมาณเกือบ10คันแล้วครับเกือบ10หลังแล้ว โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ เราจะลงที่หมายเป็นหมายคลองส่งน้ำนะครับผมไม่ใช่อ่างเก็บน้ำเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลองส่งน้ำเนี่ยอันนี้ผมก็ลงไว้ตรงนี้นี่ครับ หลังหนึ่ง นะครับเป็นเหยื่อไส้เดือนแล้วก็นู่นคลองมันจะสุดไปนู่นเลยครับ ยาวมากอันนี้ก็จะ ยาวไปนู่นสุดหูสุดตาเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำที่ผมมาปักประจำจะอยู่นู่นครับตรงกำปูนนะฮะต้นนู้นนะ ตรงนู้นก็แอบไปใส่ เบ็ดไว้5คันนะครับตรงจุดที่ปลาไหลมันกินนะครับแต่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่ในคลองเนี่ยคลองส่งน้ำเนี่ย ก็ มาทีไรก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ไม่ได้ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับลองดูกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคนครับวันนี้ก็พามาเก็บเบ็ดนะครับผมที่เมื่อคืนนี้เมื่อวานตอนเย็นนี้ปักไว้นะครับ30หลังนะครับผมก็แวะมาดูนะครับในอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับน้ำมันขึ้นนะครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับผม มาหลังแรกนี่ผมแวะมาดูหลังแรกนี้ก่อนนะครับที่มันเคยกิน กินอยู่นะครับผมแต่ว่า เอาเบ็ดเราไปแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนผมปักไว้นี่ดูดิครับ เหลือแค่นี้ครับ เนี่ย <laughs> เหลือแค่นี้ครับผมโอ้โห เอาไปกินแล้วครับเรียบร้อยครับน่าจะเป็นปลาไหลนะครับเพราะดงตรงนี้มันเป็นปลาไหลนะครับผม โอ้แต่ผมไม่คิดว่ามันจะดึงหักขนาดนี้เลยครับเนี่ยทุกคน น่าจะเป็นปลาไหลนะเพราะว่าผมใช้เหยื่อไส้เดือนไง ไม่น่าจะใช่ตัวไม่น่าจะใช่ตะกรวดนะครับน่าจะเป็นปลาไหลนี่แหละครับแต่ว่า มันดึงหักขันหักลงไปโอ้โหเสียดายครับผมนี่ดูสภาพนะครับเหลือแค่นี้ครับเนี่ย เนี่ยขนาดผมเสียบแบบอย่างแน่นเลยนะครับนี่ยังดึงไม่ออกเลย โอ้โห มันยังหักเลยครับเนี่ยทุกคน โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูหลังอื่นครับ ครับผม หลังนี้ก็โดนนะครับ <laughs> หลังนี้ก็กิน แต่ว่าดูสภาพนะครับทุกคน นี่ครับดูเบ็ดผมนี่ นี่ หักไงครับ แต่ไม่อยู่นะครับหลุดนะครับมันน่าจะดิ้นทั้งคืนนะครับดูดิครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเนี่ยดูสภาพครับคันเบ็ดผมหักเลยอ่ะ สองหลังแล้วนะครับโอ้โห ไปครับไปดูหลังอื่น เนี่ยครับปลาไม่กินนะครับวันนี้ผมลองมาปักในคลองส่งน้ำเนี่ยนะครับสภาพนี่คือแบบอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยครับ คือน่ากินน่ากินมากๆเลยนะครับผมทุกคนครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น น้ำที่ไหลจากนาเนี่ยไหล ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยก็มีขึ้นกันเยอะเลยครับผม เนี่ยครับแล้วผมก็ปักอยู่ตรงเนี้ยคือด้วยสภาพด้วยบรรยากาศ แหม มันน่ามีปลากินนะครับผมแต่มันไม่มีตัวนะครับผม เหยื่อไส้เดือนไม่ทำงานเลยนะครับปักยาวไปนู่นเลยนะครับ ไม่ทำงานนะครับผม คนครับ เนี่ยครับอันนี้ก็ติดหญ้าไม่รู้ว่ากินหรือว่าปลาเล็กตอดมานะครับผมเพราะผมแวะดูตอนขาไปแล้วรอบนึงไม่ติด นู่นก็ไม่ติด เนี่ยครับ ไม่ติดยาวไปนู่น20หลัง ไม่ติดนะครับวันนี้แห้วครับ ครับผมก็สรุป <coughs> ผลงานนะครับผมเมื่อวานปักเบ็ดทั้งหมดนะครับ30หลัง นะครับก็เช้ามาเก็บเบ็ดนะครับเมื่อวานตอนเย็นก็คือ ไม่มีผลงานนะครับแล้วก็มาเก็บตอนเช้า30หลังนะครับก็ปักผมปักในคลองส่งน้ำอ่ะ ซะส่วนเยอะปักในคลองส่งน้ำ25คันได้มั้งครับ25หลัง ไม่มีปลากินเลยนะครับ <laughs> ไม่มีเลยสักคันเดียวไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ผมมาปักทิ้งในอ่างไว้มาลุ้นปลาไหล5คันก็ ผลปรากฏว่ามีกิน2คันนะครับแต่ว่าไม่อยู่นะครับไม่ได้นะครับ สภาพ คันเบ็ดนะครับ เนี่ยที่มันกินเนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่า คือปลาไหลมันกินแล้วมันดิ้นหลุดหรือว่า มีคน <laughs> มาหักไปเพราะว่า ดูจากปลาแล้วมันไม่น่าจะดึงไปขนาดเนี่ยครับก็เลยไม่รู้นะครับ เนี่ยคันเบ็ดผมเนี่ยเหลือแค่นี้ครับ ปลาไหลมันจะหักแบบอย่างนี้ไปได้เลยหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยคันเบ็ดผมเนี่ยคันที่กินเนี่ยเหลือแค่นี้ครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่น่าจะใช่ตัวเฮียนะครับไม่น่าจะใช่ตะกรวดนะเพราะว่าผมใช้เหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนเกี่ยวตะกรวดไม่น่าจะกินไส้เดือนนะครับแล้วก็อันนี้อีกหลังนึงครับเนี่ย สภาพเป็นแบบนี้ครับ เป็นหักอย่างนี้เลยครับเนี่ย ปลาไหลมันดึงอย่างนี้หรือว่ามีคนมาหักมาดึงไปก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าก็มีคนหากินเยอะนะครับผมเราก็ไม่รู้ยังไงเพราะตอนคืนก็ผมก็ไม่ได้มาเก็บด้วย ครับก็ยังแค่แปลกใจอยู่ <laughs> ว่าเนี่ยครับอันนี้เหลือแต่ตอเนี่ยครับผมเนี่ยมันเหมือนรอยคนหักหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็เอาครับผมตามนั้นเราก็ไม่ได้เห็นนะครับ อาจจะเป็นปลาก็ได้นะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดใครเจอก็เอามาคืนด้วยนะครับผม <laughs> เบ็ดใหม่ไปแล้วครับ 6-7 คันพังหมดแล้วครับทั้งปลาไหลด้วยทั้งอะไรด้วยเนี่ยครับเนี่ยรอยหักไปเนี่ยครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็กลับไปกินข้าวกับน้ำพริกก่อนแล้วกันครับไม่มีปลาแก้มนะครับผม <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ